สวัสดีครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดู Colt Directive ยิงลูกจุดสามแปดนะครับ Colt Directive ตัวนี้ลำกล้องสองนิ้ว ศูนย์หน้าของมันเนี่ยจะเป็นแรมขึ้นตั้งแต่ต้นยันท้ายเลย เป็น full ramp เป็น full ramp นะครับเนี่ย ศูนย์หลังสอล่องมา ศูนย์หลังสอล่อง ตัวนี้ยิงด้วยลูกจุดสามแปด บรรจุจำนวนหกนัด ยิงลูกบวก P ได้ไหม ยิงได้ครับ แต่ไม่ควรยิงบ่อย ตัวนี้ระบุโค ยู เอส ตัวนี้หุ้มก้านขัดปอกมาเลย ป้องกันการโดนเกิดแล้วมันคดงอ เขาหุ้มมาเลย หุ้มมาเลย ผิวสแตนเลส ผิวสแตนเลส โม่ของโคนี่จะหมุนไปตามเข็มนาฬิกา หมุนไปตามเข็มนาฬิกา เหนี่ยวไกเหรอ ถ้าเหนี่ยวไกก็แบบ double หนักอยู่เหมือนกัน ราวๆสิบสามปอนด์มั้ง น้ำหนักไก แต่ถ้าแบบซิงเกิล น่าจะประมาณห้าปอนด์ ทำบ่อยๆไม่ดีเดี๋ยวเข็มนกหัก ตัวนี้เป็นเข็มแทงชนวนนะครับ เป็นปืนที่สวย เหมาะกับตำรวจ พวกสายสืบ ทำงานสืบ จุดสืบสวนกรมปกครอง อะไรเงี้ย ไม่ต้องเน้นแบบ full option เบาๆสบาย ไม่หนัก น้ำหนักก็ประมาณหกร้อยกรัม หกขีด ครึ่งโล ประมาณเนี้ย ลำกล้องสองนิ้วถือว่าใช้ได้ เล็กกำลังดี คู่แข่งในรุ่นนี้ก็มีหลายตัว มี Ruger เอส พี หนึ่งศูนย์หนึ่ง อะไรอีก Smith Smith Chip Smith เอ็ม หกศูนย์ เอ่อ แล้วก็ Taurus Taurus จำชื่อรุ่นไม่ได้แต่ก็มี ด้ามทำมาใหม่ ด้ามจับทำมาใหม่ เป็นปืนสวย เท่อะ ใครมีก็เก็บไว้ ราคาขายไม่รู้ว่าเท่าไหร่ ตัวนี้น่าจะเป็น เจเนเรชันที่สี่แล้ว ไป search ดูใน Google มา สวยครับ สแตนเลส ใครชอบก็น่าจะไปหาเป็นปืนมือสองกันหมดแล้วมั้ง ไงก็ขอฝากเพื่อนๆไว้เท่านี้นะครับ ใครชอบใครแบบไหนก็ศึกษาก่อนซื้อ เพราะปืนซื้อแล้วไม่ได้ขายง่ายๆนะ ไม่ได้ขายใครก็ขายได้ ขายเป็นปืนเถื่อนแล้ว คนที่ซื้อได้ก็ต้องมีใบอนุญาต ศึกษาให้ดีนะครับเพื่อนๆ ไงก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ